ดิฉัน เกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่า ดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่3คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้วก็มีคนแนะนำเซนิตินให้ดิฉันทานค่ะมีสีม่วง สี ฟ้าสีเขียวสีน้ำตาล วีการ์ด ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบ20 วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงตกใจก็เลยคุณหมอเขาบอกว่าบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์นิตินน่ะคือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้วคือมีความรู้สึกว่า มีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ